สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม ROM Classic ครับ ผมจะพามาส่องสกิลใหม่กันครับ หรือที่เรียกว่า Master Skill นั่นเอง โดยสกิลพวกนี้จะเป็นสกิลที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยนะครับ แต่ว่าเข้าเซิร์ฟจีนแล้ว เมื่อสกิลพวกนี้เข้าเซิร์ฟไทยมานะครับ สกิลของบางสายอาจจะทำให้อาชีพนั้นเก่งขึ้นมากๆ อาจจะทำให้ meta อาชีพเปลี่ยนไปได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะพามาส่องนะครับ เผื่อช่วยในการตัดสินใจในการเลือกเล่นสายต่างๆ ได้ง่ายขึ้นครับ ถ้าเกิดผมได้ข้อมูลใหม่ๆมา เดี๋ยวผมจะมาทำอาชีพอื่นๆให้เรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นไปได้ผมก็จะทำให้ครบทุกอาชีพเลยนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ เดี๋ยวพักสักครู่แล้วไปชมกันครับ เติมเกม Ragnarok M Classic ผ่าน UID ได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไว ใช้แค่ UID บริการตลอด 24 ชั่วโมง และยังมีบริการเติมเกม Ragnarok อื่นๆ อีกมากมาย เติมเกมบนเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน มีเกมชั้นนำมากมาย มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง ทั้งเว็บไซต์และ LINE เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้ มีเงินคืนที่ Richman Shop ในตัวรายละเอียดสกิลต่างๆนะครับ ผมก็จะได้มาเป็นภาษาจีนนะครับ ซึ่งผมก็จะเอาไปแปลใน Google ให้มันเป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยเผื่อไว้ภาษาไทยมันอ่านแล้วมันงงๆ ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ก็มาอ่านภาษาอังกฤษก็จะเข้าใจกว่าครับ ถ้าเกิดว่ามันแปลผิดๆถูกๆอะไรยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็น Master Skill ของอาชีพ Rogue หรือว่า Shadow Chaser นั่นเองครับ โดยผมจะเอาภาพขึ้นมาให้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับสกิลแรกก็จะเป็นการเหมือนยิงธนูออกไปครับ แล้วก็ความแรงเนี่ยก็จะตามสกิลของ Triangle Shot ของเราคูณ 102%นะครับ ก็คือแรงกว่า Triangle Shot ของเรานั่นแหละ แล้วก็สกิลนี้เวลาเรายิงไปมันก็จะ chain นะครับ ไปที่ 5 เป้าหมาย ก็คือว่ามันจะชิ่งไป 5 เป้าหมายนะครับ โดย damage นะครับ มันก็จะเบาลง 20%ทุกครั้งที่มันชิ่งนะครับ แล้วก็จะมี cooldown นะครับ อยู่ที่ 12 วินาที โดยผมไม่แน่ใจนะครับว่าเวลาเราอัพเวลไปสูงๆเนี่ย มันจะลด cooldown ด้วยหรือเปล่า แต่ถ้าจะให้เดาก็คือมันน่าจะเป็นเพิ่มเป็นตัวของความแรงนะครับ ก็คือยิ่งอัพความแรงก็น่าจะยิ่งเพิ่มอะไรแบบนี้นะครับ สกิลต่อมานะครับ สกิลที่ 2 ครับ ก็จะเป็นสกิล passive นะครับ สกิลนี้ โดยจากที่อ่านนะครับ เวลาเราใช้สกิล Triangle Shot นะครับ สกิลของ Card Stalker นะครับ ที่เรายิงลูกดอก 3 ลูกอะ่ะ ถ้าเราใช้สกิลนั้นมันก็จะมีโอกาส 6%นะครับ ที่เลเวล 1 จะสามารถ reset สกิลreset cooldown นะครับ ของสกิลใหม่ สกิลที่ยิงชิ่งเนี่ยนะครับ จะ reset cooldown เลย แล้วก็ครั้งถัดไปที่ใช้สกิลนี้ก็ไม่จำเป็นต้องร่ายด้วยครับ ก็คือกดปุ๊บก็ใช้ได้เลยอะไรแบบนี้ครับ ก็จากที่สังเกตนะครับ เวลาเราอัพขั้นต่อไปเนี่ย จากโอกาส 6%ก็จะเป็น 12%ซึ่งสกิลนี้อัพได้ 5 ขั้นนะครับ ก็น่าจะสูงสุดอยู่ที่ 30%น่าจะนะครับ อันนี้คาดการณ์เฉยๆ สกิลต่อมานะครับ สกิลนี้ก็เป็น passive อีกแล้ว โดยสกิลนี้ก็คือจากที่อ่าน เวลาเราสวมใส่ธนูเนี่ย เราจะโดน damage จากศัตรูที่สวมใส่อาวุธระยะไกลลดลง 6%แต่อันนี้ผมไม่ชัวร์ว่ามันนับแค่เฉพาะธนูหรือเปล่า พวกคาถา พวกสมุดอะไรเงี้ยของสายเวทมันนับไหม อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน จากที่สังเกตนะครับ เวลแรกจะกันความเสียหาย 6% เลเวลที่ 2 ก็จะเป็น 12% อัพได้ 5 ขั้นอีกแล้วนะครับ ก็คือน่าจะกันได้ 30% ที่ขั้นสูงสุด อะไรแบบนี้นะครับ สกิลสุดท้ายนะครับ อันนี้ไฮไลท์เลย ก็คือสกิลใหม่ของเราเนี่ย ไอตัวสกิลยิงหมู่เนี่ยครับ ยิงชิ่งเนี่ยครับ ก็จะมีโอกาส 4%นะครับ ที่เลเวลแรกที่จะไล่ remove accessory กับ remove shield มันก็คือถ้าปลดนั่นแหละครับ หมายความว่าไง หมายความว่าตอนนี้เราสามารถปลดหมู่ได้แล้ว แถมปลดระยะไกลอีก โดยโอกาสออกสกิลปลดนะครับ เลเวลแรกจะอยู่ที่ 4% สกิลนี้อัพได้ 10 เลเวลนะครับ ก็คาดว่าน่าจะออกที่ 40%ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสกิลใหม่ ส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามันทำให้อาชีพ Rogue เนี่ยครับ หรือว่า Shadow Chaser เนี่ยน่าเล่นขึ้นมากๆ จากที่น่าเล่นอยู่แล้ว สำหรับคนที่เล่นสายธนูเป็นหลักอยู่แล้ว สาย Triangle Shot นะครับ ที่เป็นสายเน้น damage จากปกติที่เราสามารถยิงได้แค่เป็นเป้าหมายเดียวนะครับ ก็จะสามารถ ยิงเป็นเป้าหมายหมู่ได้แล้วนะครับ แล้วก็สามารถปลดได้ด้วยนะครับ ซึ่งปกติแล้วเวลาเราเล่นเป็น สาย damage นะครับ Triangle Shot เราก็จะไม่ค่อยมีโอกาสได้ปลดใช่ไหมล่ะครับ เพราะว่าปลดเนี่ยระยะมันจะค่อนข้างใกล้ แล้วก็มันจะทำให้เราเสี่ยงตาย แต่ว่าหลังจากที่มี Master Skill เข้ามาแล้วนะครับ จะทำให้เราสามารถทำ damage ได้ด้วย แล้วก็สามารถช่วยเพื่อนในการปลดศัตรูทำให้ศัตรูอ่อนแอลงก็ได้ด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะมีความเป็นไปได้ไหมที่จะมีสายใหม่โผล่ขึ้นมา ก็คือว่าปกติแล้วสายปลดนะครับ เราก็ จะใส่เป็นพวกของแท้งล้วนเลยใช่ไหมครับ แล้วก็จะใส่อาวุธเป็นตัว iPick ใช่ไหมครับ แต่ว่าพอทีนี้มัน Master Skill มันออกมาเป็นแบบนี้ เราก็อาจจะ เปลี่ยนมาใช้เป็นตัวธนูแทน มันจะมีธนูอยู่อันนึงนะครับ ที่ว่ามันจะกัน Demi-Human ประมาณ 20% มาครับ อันนี้ผมจำไม่ได้ละ แล้วก็ทำของถึกทั้งตัวเลย แล้วก็จะมาเน้นในการ ปลดระยะไกล แล้วก็ปลดหมู่ เน้นป่วนๆ แล้วก็อยู่นานๆ ยืนนานๆ อะไรแบบนี้ครับ ไม่รู้ว่ามันจะ work ไหม เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยตัว Rogue ปลดนะครับ มันจะมีปัญหาในเรื่องของการเข้าถึงตัว เพราะว่าปลดเนี่ยระยะมันค่อนข้างสั้นนะครับ ที่เราต้องทำของแท้งถึกๆเนี่ย เพราะว่าเราจะได้เข้าถึงตัวศัตรูโดยที่เราไม่ตายอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องที่น่าเป็นห่วงอยู่เรื่องนึงก็คือเรื่อง cooldown ของสกิลใหม่ของเรานะครับ มัน จะ cooldown ค่อนข้างนานเลย มันอาจจะปลดได้ไม่ต่อเนื่องขนาดนั้น ไอ้เจ้าตัวสกิล passive นะครับ ที่จะมีโอกาส reset สกิลใหม่ของเราเนี่ย เวลาเอาไปใช้จริงก็ไม่รู้ว่ามันจะ reset ให้บ่อยขนาดไหน จะทำให้ต่อเนื่องเหมือนกับตอนที่เรา ใช้เป็นตัวปลดดั้งเดิมไหม เป็นสายมีดที่ใช้ iPick อะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเทียบกันได้ไหม หรือว่าอาจจะเป็นการทั้งคู่ก็ได้ครับ แบบว่า สับของปลดเอาถ้ามีงบเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเล่นคอนเทนต์คนน้อยๆหน่อยก็ เป็น iPick ปลด แต่ว่าถ้าเป็นพวกคอนเทนต์ guild war ก็ใช้เป็นธนูปลดหมู่อะไรอย่างนี้เหรอครับ อันนี้ผมก็ คิดเอานะครับ เดาๆเอาว่าอาจจะมีสายแบบนี้ขึ้นมาได้เป็นทางเลือกนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นผลดีต่ออาชีพนะครับ มีแต่ได้กับได้ แล้วก็ ทำให้ตัว Rogue เนี่ยมีมิติในการเล่นที่มากขึ้นเข้าไปอีกนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้สำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะพยายามทำให้มันครบทุกอาชีพนะครับ ถ้าเป็นไปได้ ก็เดี๋ยวหาข้อมูลมาเพิ่มให้เรื่อยๆนะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจเลือกสายการเล่นให้แก่เพื่อนๆนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ